สบายดีสู่ผู้สู่คน ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงกับ 56 นาที มื้อนี้ก็วันจันทร์วันที่ 24 ท้องฟ้าก็แจ้งจ่างป่างสู่ทุกคน ลมหนาววอยๆ ยามมื้อเช้า กลางคืนก็เย็น ยามมื้อเช้าก็ลมคือเก่า แกงปลาใส่ผักกาดน้อย ก่อนเว้าก่อนจา คนเฮาคิดก่อนเด้อ ก่อนเว้าก่อนจา เตรียมไว้แล้วทุกคน แกงปลาใส่ผักกาดน้อยคือเก่า โอ้ย เจ็บมดลูกเลย ก้มแฮงบ่ได้ หม้อก็โพดแล้วแหละทุกคน งวกหน้างวกหลังอยู่ เฮ้อ เพื่อสิแล้ว ใส่หยังกลัวละบัดนี้ หลงๆ ลืมๆ ประสาทก็บ่ค่อยดี <laughs> มะขามทุกคน มันสิส้ม มะขามส้มส้ม แต่อยากกินส้มอยู่ทุกคน แต่ยังบ่ทันหมด ขามส้มสองหน่วย คือสิส้มอยู่นะ บ่มักส้มได้ เอาออกอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่หัวสิงไคทุกคน ทุบๆ พอหยวบๆ หยาบๆ นางก็สิใส่ปลาไปทุกคน แกงปลานี่ใส่ผักกาดน้อย ใส่ปลาน้ำน้อยแท้ มันนี่ตึงเยิงอยู่มันนี่นะ แมงวันก็ตอมหน้าตอมหลัง ไข่เหี่ย ไข่เหี่ยสะเหี่ยห้าม ตัวนั้นจะเติมน้ำ ถ้ามันเดือดจั่งเติม แล้วก็สิใส่อัน อิหยังลงหน้าลงหลัง เดี๋ยว เติมปลาแดกทุกคน ทั้งตอนทั้งน้ำเข้ากันอยู่นี่แหละ คนเฮาทุกคน เฮ็ดหยังทำหยังก็ยาก ถ้าว่ามันบ่เป็นของเจ้าของ ลิ้นก็ใหญ่กว่าปาก เว้ายากสิห้าขวบนี่ ใส่ผัก เดี๋ยว ใส่หมากพริกทุกคน พริกแห้งสองหน่วย เติมน้ำซะก่อน เหยือกหนึ่ง ไฟเฮาก็บ่พอทุกคน อันถ่านมันน้อย ประหยัดถ่านทุกคนเอ้ย ใส่เทื่อละก้อนสองก้อน อย่ามันเบิดไว อะไรก็นางสานางงามเพิ่น ถ่านสอบเดียวประหยัด สะใจเฮ้ย สะใจอีเผิงทุกคน บ่ได้ไฟลุกแล้วมันเฮ้อ หากะมาแต่เวียกแต่งานคือเก่าทุกคน นางน่ะมาแต่บ้านดงดอกไม้ ไปหาหลานสาวมาหว่างใดนี่ ไปหลิ้นนำเพิ่น ผักกาดน้อยทุกคน น้อยๆ อ่อมแซ่บๆ อ่อมมื้อวานนี่แซ่บทุกคน ลาวใส่ลาวใส่ <laughs> เอฟซีกะเม้นมาพุ้นน่ะ คือสิแซ่บคักเนาะ นาตาลีน่ะลาวใส่ลาวใส่ ส่ำดุดปั้นข้าว แซ่บทุกคน แซ่บคักแซ่บแน่ แต่ว่าเฮากินพร้าวมื้อวาน มื้อนี้สิบ่กินพร้าว ค่อยกินค่อยไปค่อยมามื้อนี้นะ เพราะมีคนมาถ่าอยู่เฮือนน่ะ ก็เลยฟ้าว ถ้าอยากให้มันแซ่บทุกคน เฮาก็ค้างใส่หม้อจั่งซี้ แล้วก็ตำข้าวเบือลง แต่หมากพริกบ่ต้องใส่ เฮาก็มาก้อยแจ่วจ้ำต่างหาก โอ้ย ลิ้นเกี้ยวงอนทุกคน แซ่บ รสดี นาตาลีขอ <laughs> ฝากไว้เด้อ เวลานางถ่ายคลิปนะ ไผจะเข้ามาถามเฮาเด้ คันถามแล้วสมาธิเตลิดเปิดเปิงทุกคน ไปใหญ่เลยได้ นางน่ะมักนิสัยจั่งซี้ อันนี้อันน้ำตาล เกลือจักหน่อยทุกคน เหี่ยละคุณ เกลือหน่อยหนึ่ง เพื่อความดึงหน้าดึงดัง เพื่อความแซ่บความนัว โอ้ย สุเหี่ยแล้วข่อยยังพาวนำเวลานี่ เฮ็ดกับข้าวกับข้าวทำลินเกม เกมออกในโทรทัศน์หั้นเด้ ที่เขาเล่นเอาเงินนะทุกคน แบบคือนาตาลีแบบนั้นแหละ เขาทำกับข้าวเอาเงินนะ แป้งนัว ของแซ่บของนัวทุกคน เฮ็ดแล้วพอไปกินหน้าบ้านแบบ โอ้ย เสียงรถวุ่นๆ เนาะ เราบ่ชอบ ผักบ่อยู่ ปรุงเอา ปรุงเอา เดี๋ยวมันผดจั่งเบิ่งกันทุกคน จักหน่อยก่อน นางเอาผ้าหม้อ เอาผ้าหม้อปิดไว้ทุกคน มันจะสิสุกไวเด้ เป็นตาแซ่บขนาดเด้อ อ่อมห้อย อ่อมน้อยใส่ผักกาดน้อย เว้าผิดเว้าถูกทุกคน อ่อมผักกาดน้อย ซีมก่อน ต้องซีมบ่วง จะบ่ได้นอนกรน เสียงปดเอาออกๆ ทุกคน ปดทั้งขอกจาง ปดทั้งกลาง เค็ม ว้าย อย่าเค็มได้ พอดีตับทุกคน แต่เฮาลืมใส่แป้งนัวบ่ มันบ่ส้มทุกคน เอาลงอีกมะขามนะ มะขามครึ่งหนึ่ง แซ่บเลยทุกคน อ่อมน้อยๆ ก็กินน้อยๆ อ่อมผักใส่ผักกาดน้อย จักสิว่า กินอยู่ไสก็บ่คักทุกคน คันเด้ พ้อกันอยู่คือเก่า <laughs> อยู่คือเก่า นั่งกินอยู่พุ้นนั้น <coughs> รำคาญเสียงรถอาดๆ โอ้ย นางไม่ชอบนะเสียงดัง เพราะว่านาตาลีก็บ่ชอบเสียงดังทุกคน คนเว้าดังก็บ่มักนะ คนเว้าดัง คนเว้าแฮงนะ ไม่ใช่ ไม่ชอบ ไม่มัก ตกใจ ไม่มักเลย เกือบลืม พี่นวล พี่น้อย ก็คึดหลาย พี่หมอน ยาย ป้าอ้วน ป้า 65 ป้าพรทิพย์ อุดรธานี น้องกี้ เชอรี่ สาวหนิงเมืองอุบล บ่าวน็อต บ่าวยะ เบิดทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน อันพี่นวลเพิ่นขึ้นเครื่องแล้วบ่ เพิ่นว่าสิเดินทางมาเมืองไทย ขอให้ตลอดปลอดภัย ขอให้ฮอดบ้านฮอดเฮือนเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงพี่นวล เดินทางปลอดภัย ให้ถึงบ้านถึงเรือน พี่ชายที่มักหยอก พี่ไทยที่ 25 บ่าวอิ่ม เวินคูน สาวหนิง สาวสอน แล้วก็ทางเมืองนอกนำ ทุกคนที่เฮาบ่จักชื่อก็รวมคือกันเด้อ ที่เพิ่นให้เฮาไปหาหน่อไม้ก็แม่น ที่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าถืกใจเฮาก็แม่น เอิ้นกินข้าวเบิดทุกคนทางเมืองนอก ทางฝรั่งเศส ทางอเมริกา เบิดทุกคน เฮาบ่จักชื่อเอิ้นรวม เมาแต่เว้า ขออนุญาตใช้มือหยุมจั่งแซ่บเด้อ กินแบบลาวๆ เฮา มือหยุมมันจั่งนัว ผักกุ่ม อิหยังก็ต้องใช้มือทุกคนเด้อ บ่มีช้อนกลางช้อนเกิ้งดอก ความแซ่บความนัว เอฟซีว่าคือสิแซ่บ เห็นนาลีลาวใส่ลาวใส่ แซ่บทุกคน มาเด้อ พี่สาวน้อย ลืมไม่ได้ พี่สาวน้อย พี่สาวน้อย พี่สาวนาง เพื่อนสาวนั่น สาวดาว กทม. ลืมก็บ่ว่ากันเด้อ แม่นลืม มันจำ มันหลายคน เมื่อวานเบิดข้าวติ๊บหนึ่ง ลักกินคนเดียวทุกคน ปิดกล้องแล้วก็ลักกินคนเดียวอีกนะ เสียงเครื่องบินทุกคน มามุดมาวนนาตาลี เอิ้นเบิดทุกคนเด้อ กับพี่ที่เมาก้อยนั่นก็เอิ้นคือกัน เอิ้นก็มาบ่อยๆ แล้วก็ โอ้ ยังอีก ลืมแล้ว ป้ากะทิ ป้ากะทิก็ดูบ่อย แต่เพิ่นบ่ได้คอมเมนต์ แซ่บๆ ทุกคน โอ้ โอ้ กินแบบลาวๆ แซ่บๆ ทุกคน แบบลาวๆ แบบบ้านนอกเฮา แกงปลาใส่ผักใส่หญ้า ใส่ผักกาดน้อย ย้อนก้าง ความแซ่บความนัว กินเพื่อพี่เพื่อน้องทุกคน มาเด้อ อีหยังก็มีแต่ความดีทุกคนเลย 10 จะดี 20 จะดีก็อยู่ในปากเฮาเองทุกคน นาตาลีว่าได อยู่ในปากเฮาเองเบิด เว้าแล้วกะ แซ่บๆ สู้นำกันแต่ละมื้อแต่ละเว็นทุกคน นาตาลีก็จนประสบความสำเร็จ สู้ไปสู้มา มะขาม สู้แต่ละมื้อแต่ละเว็นทุกคน ไผสิเว้าอย่ามาสนใจ ไปอย่างเดียว ปลากะนัวๆ ทุกคน หากได้ก้างนั่น คันแม่นปักฮูคอคือสิซอดปุดโลด ลมหนาวคือเก่า แซ่บเด้อ แซ่บเด้อ แซ่บทุกคน ย่านเบิดข้าวติ๊บหนึ่งอยู่มื้อนี้นะ ของมักนาง เอฟซีก็เอิ้นมาทุกคนเด้อ ผู้บ่มีชื่อก็เอิ้นคือกัน ทุกคนลองเบิ่งเด้อ เคล็ดลับนาตาลีนะ เฮาได้เงินมาแล้วครับ ใส่กระเป๋าไว้เทิงหัวบ่อนนอน เฮาการอธิษฐานเอายามมื้อแลงทุกคน พอได้อยู่ได้ โอ้ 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 แซ่บ กับนาตาลีเฮ็ดอันนี้ก็หมานทุกคน เอาเม็ดข้าวไปใส่หิ้งพระสามเม็ดนะฮะ เอาขอพรนั่นน่ะ ก็หมานได้ ป๊าด ของโปรด โอ๊ย ก้าง ก้าง ไม่ใช่ เป็นหยังคือบ่แม่น กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาทุกคน ม่วนคือเก่า แซ่บคือเก่า กินมื้อใดยามใดก็แซ่บ นาตาลีทุกคน เอฟซีก็ถามว่าอยู่ผู้เดียวบ่ กินผู้เดียวคือเก่า แซ่บคือเก่า แซ่บทุกคน โธ่ ก้าง อีหยังเนาะ แมงมันคือมาตอมคักแท้บ่ ก้างทุกคน ขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟซีทุกคนที่เบิ่งที่ชมนาตาลีทุกคน ที่ยังบ่เปิดบ่หน่าย ขอให้สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ผักกาดน้อยเบิดทุกคน มีแต่ตอนปลาบัดนี้ พ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ